วันนี้พามาทานอาหารแถวประเวศสวนหลวงนะคะ ครัวบ้านเรานะติดอยู่กับปั๊มน้ำมันเชลนะคะ ครัวบ้านเราเป็นอาหารเป็นเด็ดๆ ก็คือเป็นร้านอาหารมุสลิม ข้าวหมกข้าวมันนะ รวมถึงพวกซุปไก่ซุปเนื้อซุปหางวัวแบบนี้นะคะ ราคาก็ 50-60 ส่วนซุปเนื้อหางวัวก็ประมาณ 120-130 บาทนะคะ รวมถึงมีอาหารตามสั่งด้วยนะ ร้านอาหารก็บรรยากาศเป็นแบบพื้นๆแบบนี้เลยง่าย ๆนะคะ เรามา 11โมงกว่าขอบอกว่าข้าวหมกไก่หมดแล้วอะจะสั่งกลับบ้านก็คือแบบหมดเลยนะคะ ขายดีเหมือนกัน อันนี้เป็นซุปไก่นะจะบอกว่ารสชาติจัดจ้านแซ่บมาก พูดแล้วน้ำลายไหล อันนี้ก็คือซุปหางวัวนะคะ ให้แบบใหญ่ ๆ จุกๆ แบบนี้เลย ทานคู่กับข้าวหมกไก่แบบนี้เลยนะคะ เม็ดข้าวก็จะนุ่ม แล้วก็สามารถสั่งอาหารได้นะคะ เป็นผัดเผ็ดปลาดุกเขาบอกว่าปลาดุกของเขากรอบแล้วก็แบบให้เยอะกันมากอะสามารถแชร์กันทาน 3 คนเขาบอกว่าทานได้ไม่หมดเลย รสชาติจัดจ้านมากนะคะ แถวประเวศสวนหลวงนะ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ